มาต่อกันที่แนวทางการพัฒนานักวิจัยไทยกันครับ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาร่วมกับกองทัพบกได้ลงนามความร่วมมือในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนานักวิจัยด้านยุทโธปกรณ์เพื่อลดการพึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากต่างประเทศครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษากล่าวว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนานักวิจัยของประเทศ อีกทั้งได้ให้ความสำคัญในการให้ความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาโดยมุ่งหมายที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ในสถาบันอุดมศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อกองทัพในฐานะผู้นำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพของกองทัพและการป้องกันประเทศโดยตรงและเพื่อทดแทนและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีนวัตกรรมจากต่างประเทศ
เราคัดเลือกเราเปิดกว้างนะครับและมีการเสนอโครงการต่างๆเข้ามาพร้อมทั้งเราก็ได้เชิญกองทัพทั้งหลายทั้งทั้งบกทั้งอากาศทั้งเรือนะฮะทั้งสองทั้งสามกองทัพเลยทั้งสามเหล่าทัพให้มาช่วยกันพิจารณาว่าเป็นไปตามความต้องการหรือไม่เราก็จะเลือกความต้องการของผู้ใช้ก่อนแล้วก็ดูความเป็นไปได้ของโครงการ เพราะฉะนั้นไม่ได้จำกัดว่ามหาลัยใดได้รับไปครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สามสิบ ล้านบาทเพื่อสนับสนุนงานวิจัยด้านยุทโธปกรณ์ สิบสี่ โครงการจากสถาบันอุดมศึกษา แปด แห่ง นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษายังมีแผนที่จะเสนอของงบประมาณเป็นแผนระยะยาว สิบ ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีและวงเงินงบประมาณจากสำนักงบประมาณซึ่งทางกองทัพบกจะร่วมกันกำกับดูแลติดตามความก้าวหน้าและประเมินการดำเนินการโครงการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ ทั้งนี้กองทัพบกจะสนับสนุนการทดสอบผลงานวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ตามมาตรฐานของกองทัพบกและกำกับดูแลยุทโธปกรณ์ที่เกิดจากงานวิจัยให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติควบคุมยุทธภัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยความร่วมมือจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเสมอภาคและการประสานประโยชน์ร่วมกันให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแต่ละฝ่ายอย่างเต็มประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาจะเป็นของทั้งสองฝ่ายร่วมกันหรือเป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นก่อนการวิจัยหรือเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่จะมีขึ้นในอนาคต และการนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์จะต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรร่วมกันของทั้งสองฝ่ายครับ
เพื่อตอบสนองต่อวิชาการ วันนี้ก็จะเริ่มให้เกิดประโยชน์ให้เห็นผลกับเรื่องของความมั่นคงของประเทศก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะไปในด้านอุตสาหกรรม แล้วก็ในด้านสังคมอื่นๆนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งภาค ของรัฐเองนะฮะและของอุดมศึกษานะครับ ผลงานที่ได้เนี่ยถึงแม้จะไม่มีการนำเสนอเผยแพร่อย่างกว้างขวาง แต่ก็จะได้ ข้อมูลย้อนกลับจากกองทัพ แล้วก็ข้อมูลย้อนกลับนี้ก็จะเอาไปใช้ในการประเมินผลงานทางวิชาการของคณาจารย์ทั้งหลายให้เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการได้ต่อไปครับ
ดรผ่องทรจุลพันธ์ทองนะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธานะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ งานวิจัยที่นำเสนอนี้นะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคอนกรีตนะครับเพื่อกันกระสุน แล้วก็เพื่อเป็นการ ป้องกันในอนาคตก็เลยป้องกันกัมมันตรังสีด้วยนะครับโดยที่ เนื่องจากปัญหาการโจมตีแล้วก็ก่อการร้ายทางภาคใต้นะครับทำให้เราพยายามที่จะวิจัยเพื่อลดการสูญเสียจากการโจมตีด้วยกระสุนปืนนะครับ โดยที่ การวิจัยเนี่ยก็จะเน้นการหาวัสดุใหม่นะครับในการเสริมกำลังของคอนกรีตเพื่อ เพิ่มอำนาจในการป้องกันกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ หาวัสดุพิเศษที่อาจจะเป็นวัสดุ ที่เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับเพื่อที่จะ พิจารณาถึงต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ของวัสดุนะครับก็ ในปลายทางเนี่ยเราก็จะ คาดหมายว่าจะสามารถจดอนุสิทธิบัตรนะครับแล้วก็ถ่ายทอดทุนนี้ให้กับกองทัพได้นะครับเกี่ยวกับคอนกรีตที่สามารถได้ทั้งกันกระสุนและกันกัมมันตรังสีครับ ในการวิจัยนี้จะเป็นแค่โมเดลขั้นต้นก่อนนะครับแต่ว่า ในการต่อยอดเนี่ยทางสกอ.แล้วก็กองทัพบกเนี่ยอยากให้เราไปประสานกับภาคอุตสาหกรรมที่มาที่ผลิตจริงนะครับเพราะงั้นเนี่ยหลังจากเราวิจัยโมเดลต้นแบบได้เนี่ยเราก็จะโคไปทางผู้ผลิตคอนกรีตนะครับที่เป็นหลักของประเทศอย่างเช่น ซี แพค หรือ เอส ซี จี นะครับเพื่อที่จะ ประสานในการวัสดุตัวสร้างวัสดุจริงขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่ใช้กับกองทัพบกในอาคาร ที่จะเพื่อกันกระสุนหรือกันกัมมันตรังสีของกองทัพบกต่อไปครับ